สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิง กระเบลเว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 ลแป๊บหนึ่งค่ะ ตูด ปีศาจ ช่างเถอะเลยอุ้ย วันนี้พี่อิง อิงปิงกับพี่อองตองเนี่ยนะคะ ก็จะมาเป่าบับเบิ้ลกันค่ะ เอา มันหมดแล้วก็ไปเติมใหม่ ติดกัน ลูกใหญ่
โอ้ ลูกใหญ่
อ้าว ดู เย้ อุ้ยอันนี้เอานี้เข้าไปได้ ติดปาก ไม่ ไม่เอา มันลอยไปแล้วอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นสามอัน เอาเฮ้ย
อุ้ยลอยแรงจังเลย ลมมา
พอลงมันก็ลอยเลย
พี่ปิงมาใหม่แล้ว
โอ้ ไปนู่นเลย อู้ เย้ เย้
พี่ปิงอยู่ทางโน้น
โอ้
พี่ปิงอยู่ทางโน้นทางโน้น
ทำไมปิงทำเหมือน อู้ ขอให้ อาจารย์เซอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สูงสูงหน่อย สูงสูงหน่อย
ต้องต้องเนี่ยเอาอันนั้นแปะสิ อะอะไรของปีอะไรก็ได้ อู้อู้ ใหญ่มาก Oh my god!
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่ปิงเอาลูกใหม่
มันเหมือนหนอนที่มันกำลังออกจากรังอะแค่แบบเล็กๆไหม
เอาไหนพี่ปิงพี่ปิงทำสิ
อองตอง อันนั้นของปิงเหรอ ทำไมไม่เอาของตัวเอง อะไรก็อันไหนของปิงอันไหนของตองน้องก็ไม่รู้
ไปไหนคะ
ไปจักรยาน
ไปไหนคะ
ไปไปปั่นจักรยาน เว้ย ไม่รอนะ ไม่รอ ปั่นให้ไปถึงได้
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่มี ก็หมด
มาทำอะไรกันคะ
เจ็ด
เด็ดดอกไม้เหรอ
อุ้ย
ดอกไม้สวยจังเลย
คนละสามอัน ปั่นไม่ถึงรอบแรกเลย
ไปต่อค่ะพี่ปิง
อุ้ยปิงครั้งที่สอง
ค่ะ
ปั่นเชือกว้า น้ำขัง
ค่ะ
เราเล่นอ๋อ เราจะมาวาดอันนี้ด้วยหินด้วยอะไรนะปูนปลาสเตอร์กันนะคะ นะ เย้ อัง ไอ
ปิงทำอะไรคะ
เอ็น จี ที ไอ เอ็น จี
อ่านว่า
แล้วก็ โอ เอ็น จี ที เสร็จแล้วไม่เอกบาท
คำว่าอะไรคะ
อิงปิงรักอองตัง
อ้าอิงปิงรักอังตัง <laughs>
แม่โอ O L O ที่ตังชอบพูด L E อ่านว่าอะไร
L O V E love.
เลิฟ ของทองเลิฟ เขียนว่าอะไร อันนี้คือตาแล้วก็เขียนรูปตาแล้วก็กากบาท ส่วนอันนี้คือนางลาลิน อันนี้เนาะป้าอุ ป้านัท อันนี้ยายเอื้อม อันนี้อิงปิง อันนี้นักกู อันนี้น้าอ๋อ อันนี้นางระดา อันนี้ป้าอ้วน ป้ายิ้ม อันนี้ยายอ้อย อันนี้อะไรยาบาบู <laughs> อันนี้พ่ออม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ของปิง ส่วนอันนี้ แม่เอ็ม อันนี้มันเขียนว่า I love you อะไรนี้ก็เขียนชื่อตัวเอง วันนี้พี่ปิงทำกิจกรรม เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิงขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บุยบุย ค่ะฉันไปก่อนนะ เบบืดตดใส่เลย เดี๋ยวก่อนต้องขี่รถไป <laughs>